อ่าสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ครูชื่อครูศรีนะคะ วันนี้จะมาติวในส่วนของตะลุยโจทย์วิชาคณิตศาสตร์ O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นข้อสอบที่ไม่ยากเลย และถูกจัดสอบเป็นวิชาแรก มีเวลาในการสอบทั้งหมด เก้าสิบ นาที หรือก็คือ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ในตัวข้อสอบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของเศษส่วน ทศนิยม ซึ่งอาศัยการคิดเลขที่ค่อนข้างเยอะ และในส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของจำนวนจริง จะต้องมีความแม่นยำนิดจะต้องมีความแม่นยำนิดนึงนะคะ เพราะว่า จะออกทุกปีเลยในเรื่องของข้อใดถูกข้อใดผิด ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการหา ความยาวว่าเดินทางจากระยะนี้ถึงระยะนี้เป็นความยาวเท่าไหร่ และก็มีในเรื่องของพื้นที่นะคะ การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเรขาคณิตก็ออกเยอะ และมาตบท้ายด้วยเรื่องของความน่าจะเป็นและสถิตินะคะ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ส่วนเบนเบนมาตรฐานเป็นต้นค่ะ ค่ะ และในการสอบข้อสอบ O-NET คณิตศาสตร์เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดถึง สามสิบ ข้อด้วยกัน โดยแบ่งเป็นข้อสอบปรนัยทั้งหมดก็คือ ยี่สิบห้า ข้อนะคะ ยี่สิบห้า ข้อเนี่ยจัดเป็นคะแนนทั้งหมด แปดสิบ คะแนน และในส่วนของ ข้อสอบแบบฝนตัวเลขเป็นคำตอบนะคะ มีอีก ห้า ข้อนะคะ ห้า ข้อ ยี่สิบ คะแนน ซึ่งเฉลี่ยแล้วก็ตกข้อละ สี่ คะแนนนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มในส่วนของตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์ O-NET ค่ะ ข้อสอบจากอักษรเจริญทัศน์กันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ ผลลัพธ์ของ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนรูทสองบวกด้วย หนึ่ง ส่วนรูทสองบวกรูทสามบวกด้วย หนึ่ง รูทสามส่วนรูทสี่ตรงกับข้อใด ถ้า ข้อสอบเนี่ยมาเป็น ข้อสอบเนี่ยมาเป็น รูทนะคะ แบบนี้ เห็นเป็นรูทแบบนี้นะคะ อันดับแรกเนี่ย พอเราเจอปุ๊บก็ต้องทำคอนจูเกตเลย ถ้าส่วนถ้าส่วนติดรูทนะคะ เศษหนึ่งส่วนหนึ่งบวกรูทสอง ก็ต้องคอนด้วย หนึ่งลบ รูทสอง ทั้งเศษและส่วนค่ะ บวกด้วย หนึ่งส่วน รูทสอง บวกรูทสาม ก็ต้องคอนด้วยรูทสองลบรูทสามทั้งเศษและส่วน บวกด้วย หนึ่งส่วน รูทสามบวกรูทสี่ เราก็ต้องคอนด้วยรูทสามลบรูทสี่ทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนหนึ่งบวกรูทสองคูณด้วย หนึ่งลบรูทสองทั้งเศษและส่วนก็จะออกมาเป็นหนึ่งลบรูทสอง ส่วนด้วยตัวนี้หนึ่งบวกรูทสองคูณด้วยหนึ่งลบรูทสอง มันก็มาจากสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับ หน้า ลบหลัง คูณหน้าบวกหลังนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็จะได้ออกมาเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็เป็นหนึ่ง ลบสอง บวกด้วย รูทสอง ลบรูทสาม ส่วนด้วย ข้างล่างนะคะก็เหมือนเดิมหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็กลายเป็นหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองก็เป็นสองลบสาม บวกด้วย รูทสาม ลบรูทสี่ ข้างล่างก็ส่วนด้วยหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็กลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเหมือนกันก็เป็นสามลบสี่นะคะ ก็จะได้เท่ากับก็จะเห็นว่าลบรูทสองบวกรูทสองก็ตัดกันลบรูทสามบวกรูทสามก็ตัดกันก็เหลือหนึ่งลบรูทสี่ ส่วนด้วยข้างล่างจะเป็นลบหนึ่งหมดเลยทุกตัวนะคะก็ส่วนลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ รูทสี่ถอดรูทออกมาก็จะได้เท่ากับ สอง หนึ่งลบสอง ส่วนลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเท่ากับ ลบอ่า ลบหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่ง ก็คือหนึ่ง ค่ะ ก็ตอบข้อสอง ต่อไปเป็นข้อยี่สิบเจ็ดนะคะ ข้อยี่สิบเจ็ด อ่านวัดมีที่ดินแปลงหนึ่งกว้างสิบหกวายาวยี่สิบเอ็ดวาเขาต้องการล้อมรั้วลวดหนามสองรอบ ลวดหนาม จำหน่ายเป็นม้วนแต่ละม้วนมีความยาวห้าสิบเมตรเขาเลยถามว่านวัดต้องซื้อลวดหนามกี่ทั้งหมดกี่ม้วน อ่าเราก็ต้องทำเอ่อแปลงวาให้เป็นเมตรก่อนนะคะข้อนี้ อย่างอันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งวาเท่ากับกี่เมตรหนึ่งวาเนี่ยมีขนาดเท่ากับสองเมตร เพราะฉะนั้นกว้างสิบหกวา ก็จะเท่ากับสามสิบสองเมตรค่ะ กว้างสิบหกวาก็ได้เท่ากับสามสิบสองเมตร ทีนี้ยาวยี่สิบเอ็ดวาก็จะได้ว่ายาวเท่ากับ ยาวยี่สิบเอ็ดวาก็จะยาวเท่ากับสี่สิบสองเมตรค่ะ นะ กว้างสิบหกวาก็ได้สามสิบสองเมตรยาวยี่สิบเอ็ดก็จะได้เท่ากับยาวเท่ากับสี่สิบสองเมตร ทีนี้เขาบอกว่าเขาต้องการ ล้อมรั้วลวดหนามสองรอบเราก็ต้องรู้ก่อนว่าที่ดินแปลงนี้ มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็ ความยาวรอบรูปของที่ดิน ความยาวรอบรูปก็เท่ากับ สองคูณด้วย สามสิบสองบวกสี่สิบสอง ก็จะเท่ากับสองคูณด้วย เจ็ดสิบสี่ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมตร ความยาวรอบรูปของที่ดินเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเมตรที่เขาเขาต้องการล้อมรั้วลวดหนามสองรอบเนาะ ก็ต้องหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคูณสองใช่ไหมคะ ล้อมรั้วลวดหนามสองรอบ ล้อมรั้ว ลวดหนาม ก็เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คูณสองเนาะ ออกมาก็เท่ากับแปด สอง สิบหกทดหนึ่ง สี่ สอง แปดก็เป็นเก้า สอง หนึ่ง สอง ก็เท่ากับสองร้อยเก้าสิบหกค่ะ ทั้งหมดก็คือสองร้อยเก้าสิบหกเมตร สองร้อยเก้าสิบหกเมตร แต่เขาบอกว่าลวดหนามแต่ละม้วนเนี่ยมีความยาวห้าสิบเมตรเองต้องใช้กี่ม้วน ก็เอาสองร้อยเก้าสิบหกตั้งหารด้วย ห้าสิบ เมตร ก็ห้า หก สามสิบก็ประมาณหกม้วนนะคะ ทั้งหมดก็ต้องใช้ประมาณหกม้วน ไม่ถึงหกม้วนก็ไม่พอเนาะห้าม้วนกว่าเพราะว่านี่จะสามร้อยแล้วก็ประมาณทั้งหมดก็คือหกม้วนค่ะ กำหนดรูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime เป็นรูปที่เกิดจาก การเลือกขนานรูป A B C เมื่อพิกัด A คือเมื่อพิกัด A คือ ลบหนึ่ง สอง B คือลบสาม ศูนย์ C คือห้า หนึ่ง โดยเลื่อนไปทางซ้ายตามแนวแกน x สามหน่วยและเลื่อนขึ้นไป ตามแนวแกน y แปดหน่วย ข้อใดคือพิกัดของสามเหลี่ยม A prime B prime และ C prime ค่ะ เราก็จะเห็นว่าตอนแรก A คือมีพิกัดเป็นลบหนึ่ง สอง เลื่อนไปตามแนวแกนซ้ายก็คือสามหน่วย นะคะก็แสดงว่าไปทาง แนวลบ จาก A คือ ลบหนึ่ง สอง A คือลบหนึ่ง สองใช่ไหมคะ A คือลบหนึ่ง สอง ไปที่จุด A พาม ก็จะกลายเป็นเลื่อนไปตามแนวแกนซ้ายสามหน่วยก็คือลบหนึ่งลบอีกสาม นะคะ อ่าแล้วต่อไปก็คือเลื่อนขึ้นไปตามแนวแกน y แปดหน่วย เลื่อนขึ้นไปตามแนวแกน y แปดหน่วยก็คือ อ่าเป็นสอง ขึ้นไปตามแนวแกน y อีกแปดหน่วยนะ ก็เป็นสองบวกแปดนะคะสองบวกแปด ก็จะได้พิกัดของ A พามก็คือ ลบสี่ สิบนะคะได้พิกัดของ A พามเป็นลบสี่สิบ และพิกัดของ B เดิมคือ ลบ สาม ศูนย์ ค่ะต่อไปก็จะได้พิกัดของ B พาม พิกัดของ B พามก็หาได้จาก สามนะคะแล้วก็เลื่อนไปทาง แนวแกนซ้ายอีกสามหน่วยก็ลบสามค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปตามแนวแกน y อีกแปดหน่วยก็คือศูนย์บวกแปดนะคะ จะได้พิกัดของ B พามก็คือ ศูนย์ ลบ อ่าอันนี้เป็นบวกเนาะศูนย์บวกแปดค่ะ ศูนย์กับแปดเนาะ สามลบสามแล้วก็เลื่อนขึ้นไปก็คือเลื่อนขึ้นไป จากเดิม b คือศูนย์เลื่อนขึ้นไปตามแนวแกน y อีกแปดหน่วยก็เป็นศูนย์บวกแปดก็เป็นศูนย์ แปดค่ะ แล้วก็มีพิกัด c พิกัด c คือ ห้า หนึ่ง ก็เป็น c พามก็คือ เลื่อน ไปตามแนว แกนซ้ายสามหน่วย ก็เป็นห้าลบสามและเลื่อนขึ้นไปอีกแปดหน่วยก็คือพิกัดของ y เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปด ก็จะได้พิกัดของ c พามก็คือ ห้าลบสามได้สอง สอง เก้าค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะหาได้แล้วว่าพิกัดของ a พามคือลบสี่สิบ b คือ เอ่อ b คือ พิกัดของ b ตรงนี้เป็นลบสามเนาะเพราะฉะนั้นต้องเป็นลบสามลบสามตรงนี้ต้องได้ลบหกค่ะ ลบสามไม่ใช่สามลบสามลบสามตรงนี้ก็ต้องได้ลบหกพิกัดของ b พามคือลบหกแปดและพิกัดของ c คือ สอง เก้าค่ะก็ตอบข้อสอง นะค่ะน้องๆเหนื่อยกันไหมคะ อ่าครูก็คิดว่าก็คงจะเหนื่อยกันที่ต้องคิดเลขเยอะกันนิดนึงแต่จากที่ได้เห็นโจทย์กันแล้วก็จะเห็นว่าข้อสอบ O-NET คณิตศาสตร์ม สาม เนี่ยไม่ยากเลยเป็นระดับพื้นฐานทั้งนั้น แต่อาจจะต้องคิดเลขเยอะกันหน่อยค่ะ ก็ไว้คราวหน้าเราก็จะมาตะลุยโจทย์กันก่อนเนาะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ค่ะ